สวัสดีเพื่อนๆแฟนคลับวันพีชและสาวกวันพีชทุกท่านนะฮะ พบกับพวกเรา AllB Channel และผมเดโม วันพีช Talk ในตอนนี้มีอะไรให้ talk กันบ้าง ไปชมกันเลยฮะ สำหรับในตอนนี้นะครับนั่นก็คือการต่อสู้กันเหมือนเดิมนะฮะแทบจะทั้งตอนเลยนะสิ่งที่น่าสนใจในตอนนี้นะครับนั่นก็คือพลังนะของสองจักรพรรดิไคโดและบิ๊กมัมถ้าเรามาดูกันที่พลังของสองตัวละครนี้นะฮะเรียกได้ว่าแก๊งของพระเอกเนี่ยต้องรับมือกับภัยพิบัติทางธรรมชาติที่แบบแทบจะเกือบทุกอย่างแล้ว นะครับอย่างบิ๊กมัมนี่ก็มีพลังสายฟ้านะครับเหมือนแบบขึ้นลมพายุสายฟ้าฟาดไคโดมีพลังเพลิงนะครับพ่นไฟได้ในตอนนี้ก็ยังโชว์พลังสร้างพายุหมุนได้อีกนะครับซึ่งนอกจากพลังเพลิงของไคโดแล้วก็ยังมีพลังไฟของบิ๊กมัมอีกถ้าจะมาเหลือภัยพิบัติอะไรนะฮะก็คงเหลือเพียงแผ่นดินไหวนะครับซึ่งเราก็คงไม่ได้คาดหวังนะครับว่าจะได้เห็นหนวดดำเนี่ยมาใช้พลังของผลกุละกุละในภาควาโนะแห่งนี้ นะครับแค่พลังของสองจักรพรรดิเนี่ยแก๊งพระเอกก็อ่วมนะอ่วมประมาณหนึ่งแล้วซึ่งนอกจากพลังของสองจักรพรรดิแล้วนะครับในตอนนี้เราก็ได้เห็นโซโลนะครับใช้วิชาสามดาบแบบชัดๆนะซึ่งมือหนึ่งเนี่ยก็ถือดาบเอ็นมะด้วยซึ่งไคโดเองก็รู้สึกได้ถึงพลังนะครับฮาคิจากดาบเอ็นมะมีกลิ่นอายความเป็นโอเด้งอยู่ในดาบนะซึ่งพลังของโอเด้งก็คงอัดแน่นอยู่ในดาบเล่มนี้ทำให้โซโลเนี่ยเชือดเฉือนนะครับฟันเนื้อของไคโดเข้านั่นเองและนอกจากเหตุการณ์การต่อสู้กันนะครับ ในตอนนี้ยังเผยให้เห็น ซี พี ศูนย์ ครับที่เฝ้ารอคอยนะว่าการต่อสู้นี้เนี่ยจะดำเนินไปอย่างไรนะฮะแล้วก็อย่าง ซี พี ศูนย์ เนี่ยน่าจะรอซ้อนหลังการต่อสู้ครั้งนี้ไม่ว่าใครจะเป็นฝ่ายชนะนะครับ ซี พี ศูนย์ อาจจะมาเก็บตกนะในวินาทีที่ทุกคนเนี่ยเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้ากันแล้วนะเรียกได้ว่ารัฐบาลโลกนี้มันก็รัฐบาลโลกจริงๆรอบกัดได้เสมอๆและที่น่าสนใจในตอนนี้นะครับนั่นก็คือไคโดนะครับซึ่งทราฟาก้าลอเนี่ยบอกว่าเป็นร่างมนุษย์อสูรของไคโดนะครับซึ่งจริงๆแล้วมันก็คือร่างไฮบริดนะของผู้ใช้พลังผลปีศาจสายโซออนนั่นเองนะหลังจากที่เราติดตามวันพีชกันมานานเราจะได้เห็นผู้ใช้พลังผลปีศาจสายโซออนมีการใช้ร่างไฮบริดให้เห็นกันอยู่บ่อยครั้งถามว่าร่างไฮบริดคืออะไรนะฮะร่างไฮบริดก็คือร่างที่อยู่กึ่งกลางนะครับระหว่างร่างต้นนะแล้วก็ร่างโซออนแบบสมบูรณ์ นะซึ่งถามว่ามันแตกต่างจากร่างโซออนยังไง นะครับนั่นก็คือเป็นร่างที่ผสมผสานกันนะที่อยู่ในโครงสร้างของมนุษย์ความแข็งแกร่งเทียบเท่าสายโซออนแต่ร่างกายเนี่ยลักษณะโครงสร้างเป็นมนุษย์เหมือนเดิมนะครับทำให้มีความคล่องแคล่วมากขึ้นสำหรับพวกที่ใช้พลังโซออนแล้วทำให้ร่างกายใหญ่โตขึ้นนะครับอย่างเช่นโซออนโบราณโซออนดึกดำบรรพ์อะไรพวกนี้นะครับร่างกายจะใหญ่การที่เป็นร่างไฮบริดนี้ก็เพิ่มความสามารถในการหลบหลีกคล่องแคล่วขึ้นมากๆนะโดยในตอนนี้ก็ยังไม่ได้เปิดเผยให้เห็นหน้าตานะครับร่างไฮบริดของไคโดแต่อย่างใดนะแต่ดูลักษณะจากเงาแล้วนะครับคงจะมีความคล้ายคลึงกับ ดี เอ็กซ์ Drake ร่างไฮบริดนะที่จะมีหัวเป็น ไดโนเสาร์นะฮะแล้วก็มีอาจจะมีแขนมีอะไรแบบนี้นะไคโดก็น่าจะมีหัวเป็นมังกรนะฮะแล้วก็มีช่วงแขนเป็น ไฮบริดหน้าตาอาจจะไม่ได้หล่อเหลานะครับอย่างที่ทุกคนคิดเพราะว่าขนาดมังกรของไคโดเนี่ยก็หน้าตา ชวนฮาในระดับหนึ่งแล้ว นะคิดว่าร่างไฮบริดนี่ก็ตามสไตล์วันพีชนะฮะนะครับก็จะก้ำก้ำกึ่งกึ่งหน่อยซึ่งเมื่อพูดถึงร่างไฮบริดแล้วนะครับหลายๆตัวละครนะฮะก็มีร่างไฮบริดเท่ๆนะอย่างเช่นโทนี่โทนี่ชอปเปอร์นะครับร็อบลุจี คาคุ มาโก้ เดรกรวมถึงอดีตจอมพลเซนโกคุด้วยนะที่ร่างไฮบริดนี่ก็เท่ไม่เบาเราก็ต้องมารอดูกันว่าพลังนะครับในร่างไฮบริดของไคโดเนี่ยมันจะ peak ขนาดไหนนะครับซึ่งขนาดว่าร่างไคโดธรรมดาฝ่ายพระเอกเราก็จะเกือบอ่วมแล้วร่างใหญ่ก็ยังพอจู่โจมได้บ้างนะครับเพราะว่า พอมันร่างใหญ่ปุ๊บมันก็เทอะทะเนาะนะเป็นเป้าโจมตีได้ง่าย นะครับแต่ร่างไฮบริดเนี่ยเรียกได้ว่าปิดจุดอ่อน นะครับความใหญ่โตของไคโดไป นะครับและเสริมพลังความรวดเร็วคล่องแคล่วนึกภาพไม่ออกจริงๆนะครับว่าฝ่ายพระเอกเนี่ยจะสู้ยังไงใครจะมาช่วยหรือเปล่าเพราะแค่ขนาดนี้เนี่ยทุกคนก็แทบจะไม่ไหวกันแล้วนะฮะเจอไคโดในร่างไฮบริดเนี่ยก็ไม่รู้จะเป็นยังไงนะครับยังไงก็ต้องมารอติดตามชมกันต่อไปนะฮะสำหรับวันพีชตอนที่ หนึ่งพันสาม นะครับก็มีประมาณนี้เพื่อนๆคนไหนมีความคิดเห็นยังไงพูดคุยกันที่คอมเมนต์ด้านล่างได้เลย หรือถ้าอยากพูดคุยกับเรานะครับเชิญได้ที่เพจ AllB Channel และกลุ่ม One Piece Talk Thailand นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่รับชมกันด้วยนะฮะแล้วเจอกันใหม่ตอนหน้า AllB สวัสดีครับ